ทเวสันตทวัน ตสหสเกปันตสตสหสาธินโมมิสิรสา เม ธัมมังสังฆังอาจารินะนะโมมิหังนมการานุภาเวนะวาสังเกอุปัตถเวอเนกาอันตรายามิวินาสันตุเสสโตสัมโพธิปัญจปัญญา จตุเวสติสหัสเกสา เตตังมิปันเตนะตาปจินังเกจิวยา สัญญานัญญมัญญาสตุปฏิเช โต เวราวัสปตติทันตโนนิสิสวิกตเมโตเอโตสติโนนุภาโนโทสสตตมะคณานุภาเวนะชาปันนโตสิ
พุทธังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิกราบ สุปฏิปันโม ตัสสะภะคะวะโตอะระสิปะตะเนมิคทาเยตระตระโข ภะคะวาปัญจวัคคีโยจนิโกอนาริโยอนัตถสัญหิโตเวอุโตอะหังสัมมาเสรติเห็นตันติสัญจตวาทสัญจะสหัสเกยอาทะเรนะมหามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกา อันตรังพุทเทนะโวตระสเต อัตถจัตตามิสสหัสสเกวิสติสตสหัสสะ ตุอาเส สปะโต นะโม อะวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสัสสันติติ โต อะคาลิโต เตโต ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ชามีตสัพพธัมวิชาจารณสัมปันนังพุทธังวันทามะโคตมังรามิอุกิตะกัตตวติหัตถสุภารุสาภวตุเตชยมังคลานิโอปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัสสทาโสที ภวันตุเต เดี๋ยวเปิดหน้า 138
เพื่อไม่ให้เหลือ แม้กระทั่งโคนะคุณโยมนะที่หิวน้ำเนี่ยหวังดีกว่าโคเห็นน้ำเพียงเล็กน้อย ยังไงก็ต้องเคลียร์ให้หมด ปักในคุณโยมนะเดี๋ยวเรามาทอดถวายพร้อมกันอย่าเชื่อ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เรามาตักเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่มาเตรียมตัวกล่าวถวายนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ได้แล้วนะครับนะนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป
ธนสีลิสนิจังมุทธา ยิโน จัตตาโล ธัมมานานังวิราภูปัสเมสุเข อะ สังเคปสันนานังปุญญัง อนุตตเร อัตถสมิงทานัง อัตถังปุญญังปวัตติอัตถังอายุจวันโน กิติสุขังพลังอัตถัสสะเมตานังลาภังโสติ สุขังพลังสิริอายุจรังโน เทวตาสัพ พานุภาเวนัสทธาโส วตาสัพ ทา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภวันตุเต โน สาวกสังโฆสามีปิปโยอัญชลีกรณิโย ปุญญาเขตังโลกัสสา ติ ต่อไปขอเชิญท่านพุทธบริษัท เจริญจิตภาวนา นะสร้างแล้วก็หยุด เสียงอานัตสัญญาให้ฟัง
เร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคังปะ ภาวาสุขิยังวิรุณหาพุทธศาสเนอวติปิเตอัตตรังกาสุขิตาวิรุณหา ทานังสเตเชนะรักขังพันสามิสัพพะโส
พิการเลย พรุ่งนี้ตักบาตรนะแม่ 8:30 ล่องอุโบสถนะคุณโยม เราหน้าตาได้พระพุทธศาสนา ใช้ประโยชน์ได้ครับคุณโยม อย่าเพิ่งนะใจเย็นคุณโยมเดี๋ยวไปก่อน นะรอสักครู่ ยังไม่ได้โปรยข้าวตอก